เหงาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วย วันนี้ผมก็จะมาจัดผลแสงถาวรในราคา หนึ่งร้อย บาทต้นๆกับร้าน LifeRBX Top Up บอกเลยบริการไวมากๆ แล้วก็บริการดีพูดเพราะมากๆเลยครับผมนะ โอเค เราวันนี้ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนเติมกับร้านนี้ครับผมนะ ผลแสงที่เราจะซื้อนั้นมันราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทใช่ไหม ก็เราต้องสร้างซองของขวัญนะครับผมในแอป True Wallet นั่นเอง เปิดแอป True Wallet ขึ้นมา แล้วกดที่ส่งซองของขวัญตรงนี้ครับผมนะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะตามราคาที่เขาบอกมา ผลแสงราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท โอเค แล้วช่องที่สองก็ กดอันที่สองอ่ะ โอเค ตรงนี้ก็หนึ่งคนเท่านั้นนะครับผม แล้วกดยืนยัน แล้วก็สร้างซองของขวัญไปเลยครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์มา แล้วก็เอาไปให้ทางร้านครับผม ให้ไปแล้ว นี่ครับ โอเค ทีนี้เราก็ รอรับผลแสงถาวรได้เลย เข้ามาในเกมนะครับ นี่ ได้แล้วผลแสงถาวร แป๊บเดียวได้ เออ ร้านนี้ยังมีบริการแมปต่างๆอีกมากมายด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และแมปอื่นๆอีกมากมายเลย ใครอยากไปเติมก็เติมได้นะครับผม rate แปดถึง rate สิบกันเลย โอเค ได้ผลแสงมาแล้ว ใช้หน่อย นี่ ได้ผลแสงถาวรมาแล้ว โคบี้กูได้ผลแสงถาวรมาแล้วโอ้โหทีนี้ก็บินไวเลย โอเคครับ ผมก็จะมาสอนใช้เว็บไซต์ของร้านนี้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็จะมาแจกไก่ตันด้วย เออ จะซื้อไก่ตันแจกน้องๆสักหน่อย เอารหัสไหนดี มีเยอะซะเหลือเกิน เอาราคาร้อยบาทละกันนี่ เอาอันนี้ละกัน จัดไป อ๋อ ยังซื้อไม่ได้ ยังไม่มีเงินนี่หว่า โอเค เดี๋ยวมาเติมเงินกันก่อนครับผมวิธีเติมเงินก็ง่ายๆเลย อ่า เข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็ไปสร้างซองของขวัญมาเหมือนเดิมครับผม ทำที่ผมบอกไปแหละ ก๊อปมาแล้ววางใส่ตรงนี้ เอาล่ะพอยเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตะกี้ผมไปสร้างซองของขวัญแล้วก็ก๊อปมาใส่ตรงนี้แล้วก็ได้พอยมาเลย เออ ตะกี้ผมเติมไปหนึ่งร้อยอ่ะ เพราะว่าไก่ตันมันราคาแค่หนึ่งร้อยเองโคตรจะถูกเลย โอเค ก็จะมาแจกรหัสนี้ครับผมนะ ซื้อไปเลย นี่ได้แล้ว นี่ไงรหัส เฮ้ย เดี๋ยวเบอร์ไว้เบอร์ไว้ เดี๋ยวมาแจกทีหลังนะครับผม นี่ ไก่ตัน โอ้โหเวลสองพันสามร้อยเงินสิบแปดล้านนี่ก็โคตรจะเยอะเลย ของก็มีประมาณนี้เลยครับผมหมัดซุปแล้วก็ผลปีศาจโซ โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะแค่หนึ่งร้อยบาทเอออันนี้เกาะอะไรวะเนี่ยเกาะใหม่เหรอยังไม่เคยมาเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูของในคลังกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างเออมีหมัดซุปโอ้โหหมัดซุป mastery เกือบตันเย็ดเข้ อีกนิดเดียวก็จะตันแล้วเออ มาแล้วครับผมมาดูดาบกันมีอะไรบ้างก็ประมาณนี้เลยนะดาบโอ้โหชูซุยก็มีว่ะ เรนโกคุก็มีโอเคผลปีศาจละ นะ ผลได้เวนอมโอ้โหมีเวนอมซะด้วยเฮ้ยสุ่มผลปีศาจสักหน่อยดีกว่ามา เกลือหรือเปล่า รหัสนี้ผมจะแจกจริงๆนะครับผมใครอยากได้ก็กดไลค์กดติดตามไว้รอเลยแล้วมีกิจกรรมมาแจก โอเค โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะนะใครอยากได้รหัสไก่ตันรหัสนี้ก็ฝากกดติดตามไว้เลยแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิป